สวัสดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Jujutsu Legacy นะซึ่งในวันนี้มีการอัปเดตใหม่ก็คือพลังใหม่ของมาฮิโตะครับผมสามารถสุ่มด้วยร้าน spin ตรงนี้ได้นะครับโอกาส drop อยู่ที่ 1% นะฮะผมก็ไม่รู้ว่ามันอ่านยังไงนะเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะครับผม นี่ฮะโอกาสจะอยู่ที่ 1% เท่านั้นนะคุณผู้ชม ซึ่งผมก็หมดไปเกือบ 50-60 spin นะครับถือว่าเยอะใช้ได้นะแล้วก็มันจะมีเผ่าใหม่ด้วยนะเดี๋ยวจะมาสอนหาเผ่าใหม่แล้วกันว่ามันหายังไงนะครับซึ่งเผ่าใหม่เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นี่ มันจะเป็นการแปลงร่างเป็นคำสาปครับผมนี่ฮะ เย็ดเข้แล้วก็หัวเราะแคกๆแบบนี้เลยนะฮะ โคตรเท่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าโหมดเนี้ยเนี่ยหรือว่าเผ่าเนี้ยเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับผมก็สำหรับใครที่สนใจและรับฟังเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย EDITMEISSHOP ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีบริการกด game pass และผมพิศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัสฟุลและคิงพีชขายบริการเยอะแยะแต่โบดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ เอาละครับก็เดี๋ยวจะมาสอนหาเผ่าใหม่นะเป็นเผ่าคำสาปนะก็ซึ่งมันเป็นร่างของมาฮิโตะมั้งนะซึ่งผมก็ไปดูมาจาก Google นะมันน่าจะเป็นพลังหรือว่าร่างของมาฮิโตะครับผมที่เปิดไปเมื่อกี้นี้ก็คือร่างนี้ นะโอเคก็วิธีการหาก็คือให้เรามาที่จุดเกิดหรือว่าที่มันเป็นบ้านตรงนี้แล้วก็กดคุยกับโทโดเพื่อ warp ไปในเมือง city นะครับ พอเรา warp มาในเมือง city แล้วนะครับเราหันไปตรงนี้ครับเราจะเจอกับนานามิแล้วก็โทโดใช่ไหมหันไปตรงนู้นแล้วก็วิ่งตรงไปเลยครับมันจะเจอกับทางออกตรงนั้นนะครับคุณผู้ชม ถ้ามันมีทางออกแบบนั้นนะแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะฮะโอเคเราก็เดินทางไปแล้วครับผม เดินทางไปครับนี่ฮะ เราจะเจอกับทางออกตรงนี้แล้วมันจะมี NPC อยู่ตรงนี้3ตัวให้เราเลือกไปที่ตัวเลขนะตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปครับเขาจะพาเราว่าไปที่ใต้รถไฟนะครับนี่ฮะ โอเคแล้วก็จากนั้นครับเราเกิดมาแล้วเนี่ยให้เราหันไปตรงนี้ แล้วเราก็วิ่งตรงไปเลยครับผม วิ่งตรงไปครับวิ่งตรงไปครับผมวิ่งตรงไปเลยและเราก็จะเจอกับคำสาปตัวใหม่นะครับอันนี้น่าจะเป็นร่างของมาฮิโตะนะครับถ้าเกิดว่าผมผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วเราตีตัวนี้นะครับโอกาสที่เราจะได้เผ่าโอกาส drop อยู่ที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อนนะครับโอกาส drop นะครับก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเผ่านี้เนี่ยมันจะ buff พลัง 20% นะครับบวกอะไรไม่รู้อะ damage นะครับแล้วก็พลังชีวิตเพิ่มขึ้น 10% นะครับ นี่คือพลังของเผ่านี้นะก็ไม่รู้ว่าพลังมันมีอะไรบ้างผมก็ขอโทษนะถ้าเกิดว่าผมบอกผิดไปนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเวลามัน drop เป็นยังไงมันจะเป็นหัวครับ มันจะเป็นหัวเลยนะครับเราให้หาหัวครับผม แล้วก็หาหัวไปนะครับจนกว่าจะได้นะพอเราได้หัวแล้วเนี่ยเราก็กดกินได้เลยครับผม ซึ่งคำสาปตัวนี้มันก็เก่งเหมือนกันเนี่ยรู้ว่าผมไม่มี damage ดาบว่ะผมไม่ได้อัพ stat ดาบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูพลังคำสาปแบบใหม่ที่สุ่มมาจากร้าน spin โอกาส drop 1% กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชม skill แรกเลยนะจะเป็นแบบนี้ เหมือนจะเป็นการยิงอะไรไปไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบว่าฆ่าตัวตายก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาลอง skill กันดีกว่านะครับนี่คือ skill ท่าที่1ครับผม เหมือนเป็นการโจมตีระยะใกล้นะครับเนี่ย ทำให้แขนของเราเนี่ยรู้สึกแขนของเราจะเปลี่ยนไปนะเป็นกรงเล็บหรือเปล่านะฮะนี่ฮะก็นี่คือท่าที่1ครับผมเหมือนจะเป็นโซ่เนาะมันใช่พลังมาฮิโตะไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมบอกผิดว่ามันเป็นมาฮิโตะก็ขอโทษนะครับถ้ามันไม่ใช่มาฮิโตะครับผม ผมก็แปลมาจาก Google เหมือนกันนะครับเหมือนเป็นท่ากรงเล็บนะคุณผู้ชมแล้วก็ท่าที่2เลยนะเป็นท่าคับนะผม มันจะมาฮิโตะเลยมั้งเป็นท่าคับครับผมนี่ฮะคับนี่ส่วนท่า3ครับเป็นหนามกระโดดหนาม อุ้ย โอ้ถ้ามันแบบ ดัดแปลงร่างตัวเองได้อย่างนี้แล้วเป็นหนามได้เนี่ยพลังมาฮิโตะของเทครับผมโอเคก็อันนี้มาดูท่าสามใหม่ นี่ท่าสามแปลงร่างเป็นหนาม โอ้มันจะเป็นหนามแบบนี้นะครับเป็นหนามลงไปใส่พื้นตรงนี้เลยนี่ skill แรกครับผม skill 2นี่โอ้ยตัวนี้มันก็เก่งนะถึกด้วยนะครับนี่หนามครับท่า3ครับผม เป็นการแปลงร่างเป็นหนามแล้วก็ cooldown ก็โคตรเร็วนะ แปลงร่างนี่ แล้วก็ใช้หนามทิ่มครับส่วน skill 4เดี๋ยวค่อยดูนะครับเดี๋ยวเรามาดู damage ท่าแรกกันดีกว่าครับว่าจะแรงหรือเปล่าครับผม ซึ่งไอตัวนี้มันเก่งด้วยไงจะโดนหรือเปล่าไม่รู้ฮะไม่โดนเหรอ อ๋อโดนนะโดนนะแรงอยู่นะเนี่ยเฮ้ย มีออร่าด้วยนะครับมีออร่าด้วยนะครับนี่ฮะ โอเค นี่ท่าที่1เดี๋ยวมาดูประกายทมิฬกันนะครับ นี่เป็นสีม่วงนะคุณผู้ชม นี่คือหมัดของมันนะครับแล้วก็ มาดูไปท่าแรกนี่ท่าแรกต้องใช้ระยะหนึ่งนะถ้าเกิดว่าใกล้ไปมันจะไม่โดนนะครับ ระยะนี้ไม่ถึงนะต้องระยะประมาณนี้นะถึงจะถึงนะครับนี่ แล้วก็โจมตีไปเนี่ยใกล้ๆอย่างนี้ไม่ถึงว่ะ นะ โอเคท่าที่2ว่าไง เป็นท่าระยะใกล้หมดเลยนะท่าที่2ก็จะมีออร่าเลยนะครับ ท่านี้นี่ ไม่ต้องอยู่ไกลนะครับอยู่ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่โดนว่ะคือมันต้องเล็งให้แม่นนะถ้าไอ้ skill ของมาฮิโตะเนี่ยนะครับ ถ้าไม่โดนก็อาจจะเป็นอย่างนี้ส่วน skill ที่3นี่ฮะ โอ้โห skill 3แรงจัดนะครับถือว่าแรงใช้ได้เดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายกันดีกว่าครับท่าไม้ตายของมาฮิโตะก็คือกางอาณาเขตครับผม นี่ มันจะนั่งครับแล้วมันก็จะกางอาณาเขตแล้วก็จะอยู่อย่างนี้นี่คือในอาณาเขตของมาฮิโตะครับผม มันจะตัดคู่ต่อสู้เรื่อยๆหรือว่าโจมตีเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ อาณาเขตได้ถือว่าเท่เลยนะ น่ากลัวน่าขนลุกชะมัดเลยอ่ะนะครับผมดูดิ จับซาดโอเคก็นี่ก็คืออาณาเขตของมาฮิโตะครับผมแล้วก็พอใช้เสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเราจะอยู่ที่ไหนไม่รู้อ่ะ <laughs> นะ เหมือนเราจะอยู่ที่ไหนไม่รู้ครับคุณผู้ชมนะคือมันจะกระโดดลอยตัวไปครับถ้าอยู่ใต้ดินก็คงจะเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมจะลองเปิดพลังอาโหมดดูนะครับแล้วก็ใช้พลังคู่กับมาฮิโตะดูนะครับนี่ เปิดโหมดเรียบร้อยนะครับแล้วก็มันก็จะบวก damage แล้วก็บวกเลือดด้วยนะฮะเลือดนี่อาจจะบวกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปิดโหมดแล้วเนี่ย skill จะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ skill ที่1ครับ skill ที่ 1 ไม่ได้เปลี่ยนไปนะ skill ที่ 2 ก็ไม่ได้รู้สึกว่าสีมันจะเข้มขึ้นหรือเปล่าครับไอตอนที่ยังไม่เปิด skill นี่ มันอาจจะไม่เป็นสีม่วงแบบนี้นะเดี๋ยวผมลอง skill ก่อน ท่าที่ 1 ก็โจมตียากนะไม่เปลี่ยนไปนะครับ ท่า 3 ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะเป็นหนามแบบนี้นะแต่เหมือนจะแรงขึ้นครับผม ส่วนท่า4ครับเป็นการกางอาณาเขต กางอาณาเขตแบบนี้นั่งก่อนนั่งก่อนแล้วก็ตามด้วยนี่ฮะโจมตีแบบนี้เลยนะผมโอ้โห ไอ้เคียแม่งเท่จัดเลยครับผม ก็นี่ก็คือพลังของมาฮิโตะก็มีประมาณนี้แหละสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะถ้าเกิดว่ามีเพิ่มเติมแล้วไม่ได้รีวิวก็ขออภัยด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า